ค่ะ ต่อไปเป็นราศีพิจิกนะคะ สำหรับผลการทำนายในเดือนกันยายนนี้นะคะ ราศีพิจิกเดือนนี้เป็นเดือนที่เข้มแข็งมากสู้ไม่ถอยนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าเดือนนี้ ไม่กลัวอะไรเลยนะคะ เห็นช้างตัวเท่ามด กล้าเสี่ยงกล้าทำทุกอย่าง ในเดือนนี้นะคะ เป็นคนที่ถ้าทำอะไรด้วยความกล้าหาญ ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งอะไรต่างๆ เดือนนี้เนี่ยบอกว่าให้ลุยไปเลย เดือนนี้ต้องลุยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยต้องทำจิตใจให้เข้มแข็ง ไม่ต้องไปกลัวอะไรเลย เดือนนี้ให้ลุยนะคะ ทุกเรื่องถ้าต้องเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะ ถ้าไต่ตองว่าดีแล้วควรทำ ทำเลยค่ะ ให้ผลที่ดีแน่นอน ผลหลังจากการทำนั้นแล้วนะคะ ทำอะไรประสบความสำเร็จ เริ่มต้นเนี่ย เดือนนี้ราศีพิจิกจะเริ่มต้นด้วยความยากลำบาก นะคะ ยากตอนต้นสบายตอนปลาย เพราะฉะนั้นตัดสินใจทำอะไร แต่ต้องสิ่งที่ทำต้องเป็นสิ่งที่ เราต้องผ่านการไต่ตองด้วยนะคะ ถ้าไต่ตองแล้วคิดแล้วว่าดีลงมือทำได้เลย เดือนนี้ประสบความสำเร็จค่ะ อย่างที่บอกเดือนนี้เนี่ยจะยากช่วงแรก แต่ดีช่วงหลัง จะดีช่วงหลังนะคะ ช่วงหลังจะสบายแล้วนะคะ จะยากนิดหน่อยช่วงแรกนี่ก็จะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ อาจจะต้องมีทั้งเรื่องที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหา มันก็เป็นปัญหา หรืออาจจะมีคนไม่เคยเห็นด้วย ขัดขวางเรา ทำให้เราท้อแท้ใจไม่สบายใจนะคะ เดือนนี้ก็ต้องลุย มีอะไรเกิดขึ้นต้องลุยนะคะ แล้วก็จะสำเร็จ การงานนะคะ อาจจะได้มีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆ ได้รับหน้าที่ใหม่ๆ หรือตำแหน่งใหม่ๆ มีการเคลื่อนย้ายออกไปนะคะ ได้พัฒนาฝีมือ เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะได้ไปดูงานต่างประเทศ อาจจะได้ขยับขยายไปในธุรกิจหรือว่าสายงานที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้นะคะ เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมาย สำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ตั้งใจทำนะคะ จะเหนื่อยแต่ทำแล้วจะดีค่ะ การเงินช่วงนี้ จะบอกว่าการเงินค่อนข้างโอเคนะ ช่วงนี้ได้มาไม่เคยใช้เลย ใช่หรือเปล่า ชาวราศีพิจิก ช่วงนี้นะคะ อยากซื้ออะไรก็แค่มองๆ ยังไม่ค่อยกล้าตัดสินใจซื้อนะคะ ดีแล้วค่ะ จะบอกว่าช่วงนี้ให้เก็บให้ดีนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยว ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก ก็อาจจะแค่มองๆ อยากจะได้อะไรหรือของแพงๆ อะไรเงี้ยที่อยากจะซื้อ ช่วงนี้อย่าเพิ่งซื้อดีที่สุดนะคะ ให้เก็บไว้ก่อน เพราะว่า อาจจะได้ใช้ในสิ่งที่จำเป็นมากกว่านี้ และเกิดประโยชน์มากกว่านี้นะคะ ช่วงนี้นะ แต่ถ้าซื้อไปแล้ว แต่คิดว่าไม่ซื้ออะ คนราศีพิจิกช่วงนี้นะคะ อยากจะได้อะไร อยากจะซื้ออะไร ช่วงนี้ยังไม่ซื้อ แค่คิดแต่ไม่ซื้อ ต่อไปเป็นเรื่องของความรัก ความรักก็อย่างที่บอกว่าเรื่อยๆนะคะ อาจจะมี ความรักคู่เราที่เป็นอยู่ในช่วงนี้ก็เรื่อยๆนะคะ ก็ยังสวนเสเฮฮามีความสุขตามอัตภาพ ไม่หวือหวา แต่ก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าน่ากังวลนะคะ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะมีคนมาสนใจเรานะคะ ไม่ว่าผู้หญิงก็อาจจะมีผู้ชายมาขายขนมจีบ ผู้ชายก็อาจจะมีผู้หญิงให้ความสนใจนะคะ แต่ตัวเองเนี่ยก็ยัง ไม่ถูกใจนักนะคะ ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ยังสนใจคู่ของเรามากกว่านะคะ ก็ช่วงนี้ค่ะ ก็จะมีเพศตรงข้าม หรือว่า มี คนที่ให้ความสนใจเรานะคะ แต่ใจเราเนี่ย ก็อาจจะแค่เหลือบๆนะคะ แต่ว่าลึกๆก็ไม่เอาหรอกนะคะ สุขภาพเป็นอย่างไร สุขภาพช่วงนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นก็จะเป็นแค่นิดๆหน่อยๆ นะคะ อาจจะแค่ไม่สบายเล็กๆน้อยๆ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ แต่ต้องระวังเพราะว่าหลังจากพ้นเดือนนี้ไปแล้วเนี่ย ผลของการทำงานหนักนะคะ เช่นว่าพักผ่อนน้อยอาจจะมีผลทำให้โรคประจำตัวที่เป็นอยู่นะคะ ถ้าใครมีโรคประจำตัวความดันเบาหวานต้องคุมให้อยู่นะคะ ช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผลจากสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วอะค่ะ แต่ถ้าเกิดโรคภัยไข้เจ็บหนักๆอะไรช่วงนี้ อุบัติเหตุอันตรายช่วงนี้ ไม่มีนะคะ ไพ่ไม่ได้ ขึ้นว่ามีนะ ไพ่ใบสุดท้ายสรุปสำหรับชาวราศีพิจิก อยากจะบอกว่าเดือนนี้นะคะ ถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ย ต้องสู้ ต้องลุย ต้องเหนื่อย อย่าท้อ อย่าหนีนะคะ ลุยอย่างเดียวแล้วจะประสบความสำเร็จ เพราะได้ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นม้าไม่ใช่แค่วิ่ง คุณต้องบินด้วย ต้องมาเหนือเมฆนะคะ ต้องเวลาทำอะไรเนี่ยต้องวางแผนให้รอบคอบ เพราะว่าคนในเดือนพิจิกเดือนนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะเจออุปสรรคนะคะ จะมีผู้ใหญ่ขัดขวางการงานไม่ราบรื่น ทั้งเรื่องเอกสาร ทั้งเรื่องทุกอย่าง ต้องรอบคอบ และต้องสตรอง อย่างที่บอกว่าเห็นรูปม้าไหมคะ ม้าไม่ได้แค่เดินแล้วนะ ไม่ได้แค่วิ่ง คุณต้องบินด้วย คุณต้องปิดอุดรอยรั่วทุกๆทางแล้วจะประสบความสำเร็จ คุ้มค่ากับการลงทุน คุ้มค่ากับความเหนื่อยค่ะ สำหรับราศีพิจิกนะคะ ในเดือนนี้นะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ เจออะไรขึ้น เจออะไรเนี่ย เดือนนี้ต้องเต็มที่กับมันนะคะ แล้วผลที่ได้เนี่ย จะบอกว่าคุณจะแฮปปี้มันมากเลย ทุกๆเรื่องจะเปิดโอกาสให้คุณได้ ไปพบเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ ช่วงแรกผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วย แต่หลังๆเนี่ย ถ้าเขาเห็นผลงานคุณแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ แต่ระหว่างทาง ระหว่างที่พอเริ่มดีแล้วเนี่ย ก็อย่าเพิ่งออกนอกลู่นอกทาง ไม่ว่าจะมีอะไรมาทำให้คุณไขว้เขวนะคะ คุณก็ต้อง ตั้งใจทำต่อไปนะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะ เพราะไพ่ใบนี้ สรุปของใบนี้ขึ้นใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีแต่ต้องเหนื่อย ขอบคุณมากค่ะ